สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินกันอีกคลิปนะครับ EP นี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องสูบนะครับก็พอดีนะครับผมเพิ่งได้สูบตัวนี้มานะครับ ปกติผมใช้สูบไฟฟ้านะครับผมไม่เคยมีสูบแบบนี้นะครับมีสูบธรรมดาแบบนี้ผมไม่เคยมีนะครับพอดีผมเพิ่งได้มาเพราะว่า เวลาไปไหนมาไหนนะครับ ไฟฟ้าไม่มีอย่างเงี้ย ไปตาม ป่าอย่างนี้ครับเราก็จะสามารถเติมลมใส่ตัวปืนเราได้นะครับ นั่นนะครับนั่นคือสูบไฟฟ้าของผมนะครับอยู่ฝั่งโน้นนะครับนั่นครับ เอาไว้เวลาใช้งานที่บ้านนะครับ แต่ตัวนี้ก็จำเป็นต้องมีนะครับ ผมเพิ่งได้มานะครับตัวนี้มือสองนะครับ ในราคา700 บาทนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสูบ FX นะครับแท้นะครับงานสวีเดนนะครับ จะเป็น FX Black Bull นะครับผมตัวนี้เป็นตัว 2020 นะครับ400 บาร์นะครับผม100 บาร์ สภาพก็ลองเทสแล้วครับสามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับถือว่าใช้งานดีนะครับตัวนี้ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการซื้อนะครับ เรื่องซ่อมค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าผมเพิ่งได้มันมานะครับยังไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเลยตัวนี้ แต่ลองแกะดูแล้วครับเมื่อกี้คร่าวๆแล้ว ด้านใน แกะผมแกะดูแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงระบบเป็นยังไงนะครับ การเลือกซื้อสูบนะครับ ตามรูปเลยนะครับสูบจะมีอยู่ สองประเภทแล้วกันนะครับสูบแบบนี้ ประเภทแรกนะครับจะเป็นเจ้าตัวราคาอยู่ประมาณ600นะครับจะเป็นสูบดึงล่างนะครับ เจ้าตัวนี้เป็นสูบดึงบนนะครับแตกต่างกันยังไงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่มีงบมากนะครับก็เล่นเจ้าตัว ดึงล่างไปราคาเริ่มต้นที่600นะครับ ข้อดีของมันก็คือราคาถูกนะครับ ราคาถูกนะครับสำหรับ มือใหม่อย่างนี้นะครับ ข้อเสียก็คือนะครับ เหนื่อยนะครับ สูบยากครับลมเข้าช้านะครับ ต้องใช้แรงเยอะในการสูบนะครับราคา600กว่าบาทเริ่มต้นมานะครับ กรองนะครับสังเกตง่ายว่า สูบตัวไหนนะครับถ้ากรองมันเล็กนะครับ อันนี้กรองใหญ่นะครับ ตามรูปจะเป็นกรองตัวเล็กนะครับ ถ้ากรองตัวเล็กนี่คือส่วนมากจะเป็นเจ้าตัวดึงล่างนะครับมันจะเหนื่อยนะครับ แบบนั้นดูง่ายๆเลยแต่เจ้าตัว น่าจะมีมั้งผมก็ไม่ได้ศึกษาเจ้าตัวสูบเท่าไหร่นะครับ EP นี้อาจจะไม่เป๊ะเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ผมไม่ได้ศึกษาเท่าไหร่ผมเพิ่งได้มานะครับ หรือถ้าใครจะซื้อนะครับดูจาก Lazada นะครับที่เขาเขียนว่า สูบดึงบนนะครับราคาจะอยู่ประมาณ 1,800 นะครับ 1,500 1,800 นะครับ แต่ถ้าสูบดึงล่างก็จะถูกหน่อยประมาณ500 600 800 1,000 กว่าๆนะครับ สายนะครับเวลาเขาให้มานะครับมันก็จะมีสายนะครับตัวนี้ สาย นะครับวิธีประกอบนะครับ คร่าวๆก่อนแล้วกัน นะครับ มันจะมีหัวมาให้นะครับผมไม่รู้ว่าเจ้าตัว ดึงล่างนะครับ600มันเป็นยังไงมันมี อะไรแถมมาให้มั่งนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ จะมี copper นะครับ หัว copper มาให้2อันนะครับจากตัว FX นะครับ เป็นหัว copper นะครับ ใส่ตรงนี้ ครับ สายตรงนี้ใส่ตรงกรองนะครับ ตามรูปนะครับผมเพิ่งได้มานะครับพอดี เจ้าของเก่าเขา น่าจะไม่ได้ใช้งานนานนะครับ ตรงนี้นะครับ เปิดไม่ได้นะครับผมมันเปิดไม่ได้ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับกรองครับ เจ้าของเก่าเขาน่าจะไม่ได้ใส่กรองหรือว่าเขาลืมหรือยังไงไม่รู้นะครับ มันแกะไม่ออกนะครับ มันแน่นมากครับผมทำอยู่ประมาณหลายชั่วโมงไม่ออกนะครับ ไม่ออกผมก็เลยไปให้ช่างเขาทำให้นะครับดูครับรอยตอกรอยอะไรเป็นรอยหมดเลยนะครับตรงนี้ ช่างเขาออกมาให้นะครับ พอแกะออกมานะครับ ตามรูปนะครับไม่มีกรองนะครับ กรองไม่มี น่าจะลืมใส่เจ้าของเก่าน่าจะลืมใส่หรือว่าซื้อมาวันแรกแล้วมันแกะไม่ออกก็เลยใช้งานมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือผมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับใหม่แล้วนะครับตัวนี้ สะอาดแล้วต้องมีกรองนะครับ ต้องใส่กรองทุกครั้งนะครับ เราซื้อมาเขาจะแถมชุดมาให้ครับเป็นชุดโอลิงในการซ่อมนะครับ เก็บไว้ดีนะครับพวกไขควงอย่างนี้เก็บไว้ให้ดีนะครับ กรองต้องใส่นะครับไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านไม่ใส่กรองนะครับ พวก เล็กของท่านนะครับหรืออุปกรณ์ภายในของท่านมันจะมีขี้เกลือนะครับ กรองใส่เข้าไปนะครับ อย่างนี้ ครับใส่2ตัวก็ได้นะครับเอาไปเลย ฝาปิดต้องมีโอลิงนะครับโอลิงผมถอด ทิ้งไปแล้ว ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ครับ โอลิงเก่าของมันนะครับแตกหมดแล้วนะครับมันเป็นรอยหมดแล้ว ต้องใส่นะครับ เวลาใส่โอลิงเข้าไปนะครับท่านอย่าหมุนแน่นนะครับให้มากนะครับ หมุนให้มันแบบตึงมือนะครับถ้ามันรั่วนะครับท่านค่อยหมุนเข้าไปอีกนะครับ ไม่ใช่มาหมุนบิดตายเลยเมื่อกี้เขาหมุนแน่นมากครับ หมุนแค่นี้พอแล้วครับพอแล้ว เพราะว่าการทำงานของมันนะครับ เวลาลมนะครับลมมันดันเข้ามานะครับมันจะไปกดโอลิงนะครับ ไปกดโอลิงให้มันมาปิดตรงนี้นะครับถ้าเราทำอย่างนี้ ท่านจะเห็นเลยว่าลมมันรั่ว ท่านหมุนเข้าไปโอลิงมันจะปิ้นออกมานะครับมันจะปุดออกมาเลยถ้าท่านหมุนเบาไป นะครับถ้าท่านหมุนเข้าไปแบบพอดีตึงมือนะครับให้โอลิงมันปิดพอดี แต่ห้ามหมุนแบบ อย่างนี้นะครับห้ามหาอะไรมา ใส่ตรงนี้แล้วงัดนะครับห้ามนะครับ เอาออกยากมากนะครับดูดิครับ ผมทำเองนะครับตัวนี้ เป็นรอยหมดเลยนะครับเนี่ย ทีนี้มันไม่ออกนะครับผมก็เลย ผมทำทุกวิธีทางนะครับมันไม่ออกผมก็เลยไปให้ช่างร้านมอเตอร์ไซค์นะครับเขาจะมีตัวคีบนะครับคีบ ออกมาเลย ตามรูปเลยนะครับสภาพนะครับคิดดูครับดำนะครับ มันจะเป็นคราบน้ำมันนะครับอยู่ด้านในแถมกรองก็ไม่มีด้วยนะครับ ตัวนี้เราใส่กรองเข้าไปนะครับ ส่วนวิธีการใส่ กรองที่มันดีกว่าเจ้าตัวนี้นะครับ ผมจะมาบอกอีก EP ต่อไปนะครับกรองตัวนี้ที่เขาให้มานะครับ อย่าทิ้งนะครับถ้ามันดำเราก็สามารถล้างนะครับซักให้มันสะอาดแล้วก็เก็บเอาไว้ใช้งาน มันจะมี กรองอีก แบบหนึ่งนะครับที่จะทำให้ ไอน้ำไม่เข้าไปในตัวปืนของเราเยอะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับ เข้ามานะครับปิดนะครับ ปิดกรอง ครับปิดพอตึงๆมือนะครับ แล้วก็ใส่หัว copper ไป copper ตัวนี้ใส่ตรงสูบนะครับ ใส่ตรง quick นะครับใส่ตรง quick เติมลมของเรานะครับตัวนี้ ใช้ คีมนะครับหมุนให้แน่นนะครับ ส่วน copper ฝั่งนี้นะครับใส่ที่สูบนะครับ อย่างนี้นะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนเกจนะครับ เกจผมเคยสอนไว้ คร่าวๆแล้วว่าเกจดูยังไง นะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมพูดอีกครั้งแล้วกัน เกจนะครับมันก็จะมีนะครับ ด้านบนนะครับ ด้านนอกครับด้านนอกจะเป็น PSI นะครับ ไม่รู้ว่าโฟกัสไหม ด้านนอกนี่ครับด้านนอกจะเป็น PSI นะครับ 1,000 PSI 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 PSI นะครับนี่ครับตรงสือ ด้านในครับจะเป็นบาร์นะครับ ถ้า ตัวปืนของท่านเกจเป็นบาร์นะครับ ท่านต้องดูด้านในนะครับ100 บาร์200 บาร์300 บาร์400 บาร์นะครับ ด้านนอกจะเป็น PSI นะครับดูตามนี้นะครับแต่ส่วนมากแล้ว น่าจะเป็น PSI กัน เติมนะครับให้ถึง300เป็น 3,000 นะครับ 3,000 PSI นะครับขีดสีแดงนะครับ อย่าให้เกินนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ โอเคนะครับสูบก็ส่วนการซ่อมนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันให้ผมศึกษาก่อนนะครับผมจะแกะออกมาให้ดู ทุกชิ้นเลยแล้วกันของเจ้าตัว M4 นะครับ ถ้าจะแนะนำนะครับถ้าท่านมีงบนะครับผมให้ท่านซื้อเจ้าตัวดึงบน ราคา 1,800 นะครับ 1,500 1,800 นะครับ แต่ถ้างบไม่มีนะครับก็สามารถใช้เจ้าตัวดึงล่างได้นะครับ 600-700 นะครับ แต่ถ้ามีงบเยอะจริงๆนะครับแนะนำสูบไฟฟ้านะครับราคาอยู่ประมาณ 3,000 4,000 นะครับไปจนถึง 9,000 นะครับ แล้วแต่เราเลือกนะครับ ถูกสุดก็อยู่ประมาณตอนนี้นะ Lazada นะครับอยู่ประมาณผมเห็นอยู่ประมาณ 4,500 นะครับ ผมซื้อมานะครับ 3,500 นะครับ ทำไมถึงซื้อได้ถูกเพราะว่า เวลาท่านไปซื้อนะครับให้ซื้อเวลาช่วงที่เขาโปรนะครับ โปรLazada 1.1 นะครับวันที่1เดือน1เนี่ย วันที่2เดือน2อะไรประมาณนี้ครับมันจะถูกลงมาประมาณ 1,000 บาทนะครับ ให้ท่านซื้อช่วงนั้นนะครับผมในการซื้อ นะครับ ที่ซ่อมอะไรก็เก็บไว้ให้ดีนะครับพวกนี้ EP สูบก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมมาคร่าวๆก่อนนะครับเพราะว่าผมจะพูดให้มันจบแล้ว EP ต่อไปผมจะประกอบจากตัวนี้ครับ ตัวหัววาล์วที่ผมทำเอาไว้นะครับ ใน EP ก่อนนะครับมันจะใช้งานได้ไหมหรือยังไง เราค่อยมาดูกันนะครับ EP หน้านะครับก็จะมาประกอบนะครับให้ท่านดูนะครับสำหรับใครที่ได้ มานะครับ ไปซื้อมานะครับ ไปซื้อวาล์วเยอรมันมานะครับแล้วก็ประกอบไม่เป็นนะครับผมจะประกอบให้ดูนะครับใน EP หน้านะครับผม EP นี้ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับใครที่ดู EP นี้เป็น EP แรกนะครับ สามารถเข้าไปที่ช่องนะครับเสร็จแล้วก็ ไปที่ playlist นะครับ playlist ผมทำแยกเอาไว้ให้นะครับใครที่ อยากดูวิธีการแปลง8มิลนะครับเป็นเบอร์2นะครับสูบมือนะครับสูบมือ8มิลเป็นเบอร์2ทุกวิธีการทำนะครับผมทำวิดีโอไว้ให้แล้วนะครับ แล้วก็ วาล์วเยอรมันนะครับ วาล์วเยอรมันนะครับสายหลอดอย่างเงี้ย ใครทุกปัญหานะครับผมได้ทำ EP เอาไว้ให้แล้วนะครับซ่อมยังไงทำยังไงนะครับประกอบยังไงถอดยังไงนะครับ แล้วการเทสลูกนะครับ ลูกต่อของเราก็มีอยู่เรื่อยนะครับใครสนใจก็ทักมาได้ครับแต่ว่าช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้นะครับวันที่26นะครับ26ธันวานะครับ ก็อาจจะหยุดไว้ก่อนนะครับเรื่องลูกต่อนะครับเพราะว่า หลังปีใหม่นะครับผมถึงจะ ได้มา ขายนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ ขนส่งก็เริ่มปิดกันแล้วนะครับ ขนส่งอะไรก็เริ่มไม่ค่อยทำงานกันแล้ว ก็จะหยุดเอาไว้ก่อนนะครับ แต่ก็ยังมีนะครับ ถ้าใครดู EP นี้แล้ว ตรงนี้น่าจะเหลืออยู่1ตลับนะครับ น้ำหนัก 18 เกรนนะครับเหลือแค่ตลับเดียว ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมส่งให้นะครับพรุ่งนี้เลย นะครับ โอเคครับ ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ กดติดตามเอาไว้นะครับ EP หน้าเจอกันครับผม สวัสดีครับ